แจกแมคโดนัลล์จำนวน 10 ชุด เดี๋ยวเราไปมอบความสุขให้กับคนไทยนะครับ มามอบความสุขให้กับคนยากไร้นะครับ สวัสดีครับ แมคโดนัลล์แจกฟรีนะครับ โอเคครับ คนละชุดนะครับ
ได้ไหมเพื่อน
ขอให้มีความสุขมากๆครับโอเคครับ โชคดีนะ ฝากให้เพื่อนนะ ฝากให้เพื่อน สวัสดีครับแมคโดนัลล์แจกฟรีนะครับ
ครับขอบคุณมาก
โอเคครับ
ความสุขความเจริญครับ
ครับ ทานข้าวมาหรือยังครับคุณลุง
ยังครับ
ยังโอเคข้าวไหม หิวโอเคทานเลยนะ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ครับ
โชคดีครับโชคดีครับข้าวแมคโดนัลล์แจกฟรีโอเคครับขอให้โชคดีนะ ทานให้อร่อยนะครับสู้ๆครับ สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้มามอบความสุขแจกแมคโดนัลล์ฟรี จริงครับ ขอให้มีความสุขมากๆทานให้อร่อย สู้ๆครับดีครับพี่ครับ ข้าวแมคโดนัลล์แจกฟรี
หิวพอดี
อ๋อหิวพอดีโอเค ทานให้อร่อยนะ มีความสุขมากๆข้าวแมคโดนัลล์แจกฟรีครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ทานให้อร่อยนะครับ แจกฟรีแจกฟรีพี่ครับโอเคครับ ทานให้อร่อยนะ ทานให้อร่อยนะ มีความสุขมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้สนับสนุนโดย YMC Secret ตัวนี้ทำให้ผิวเราขาว ผิวเรา bright ผิวเราใสเห็นไหมครับ ผมทามารอบหนึ่งก็คือแบบ ผิวสว่างเลยนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก